วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการหารด้วยห้ากันนะคะ วันนี้จะมาทำให้ดูสามตัวอย่างค่ะ สามสิบหารด้วยห้า วิธีการง่ายๆนะคะ ก็คือเราจะนำตัวตั้งที่ไม่ใช่ห้ามาคูณกับสอง จากนั้นเลื่อนทศนิยมไปฝั่งซ้ายหนึ่งตำแหน่งค่ะ มาดูกันนะคะ สามสิบคูณสองได้หนึ่งร้อยห้าสิบ จากนั้นเลื่อนทศนิยมมาฝั่งซ้ายหนึ่งตำแหน่งจะเท่ากับสิบห้า เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ แปดสิบเก้าหารด้วยห้า ก็นำแปดสิบเก้ามาคูณสองนะคะ แปดสิบเก้าคูณสองได้เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เลื่อนทศนิยมมาหนึ่งตำแหน่งจะเท่ากับ สิบเจ็ดจุดแปด ตัวอย่างที่สามนะคะ หนึ่งร้อยแปด หารด้วยห้า นำหนึ่งร้อยแปดมาคูณสองได้เท่ากับ สองร้อย โอ้ไม่ใช่ สองร้อยสิบหก สองร้อยสิบหก เราก็เลื่อนทศนิยมมาหนึ่งตำแหน่งนะคะ จะเท่ากับ ยี่สิบเอ็ดจุดหก ถูกต้องค่ะ การที่เราจะมาได้มาซึ่งวิธีการนี้นะคะ มันเกิดจากเราสามารถแปลงตัวหาร ตัวตั้งก่อน ตัวตั้ง หารด้วยห้าจะเท่ากับผลลัพธ์นะคะ ผลลัพธ์ เนื่องจากนะคะ เราจะใช้สมบัติเศษส่วนมาใช้ในการทำการคูณแล้วก็เลื่อนจุดทศนิยมนะคะ เนื่องจากห้านะคะ มันจะเท่ากับ สิบ หารด้วยสอง ดังนั้นเราสามารถนำตัวตั้ง หารด้วย สิบ ส่วนสอง การหารด้วยเศษส่วนนะคะ ตามปกติเราจะเรียนคือเป็นเศษส่วนซ้อนเศษส่วน เราจะนำมันกลับก็จะได้กลายเป็นตัวตั้ง คูณ คูณสองค่ะ แล้วก็หารด้วยสิบ ตัวนี้จึงเป็นทริคสำหรับการคูณเลขด้วยห้านะคะ นำไปใช้กันได้เลยค่ะ